อเจ้าพาทหารเก่าเข้าชมวังเพื่อทัศนศึกษาเชิงวัฒนธรรมที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ก่อนเริ่มงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในห้วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ กองกิจการมวลชนสำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารบกโดยพันเอกณภสินอุบลผู้อำนวยการกองกิจการมวลชนสำนักงานจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารบกจัดกิจกรรมขับเคลื่อนเครือข่ายพิทักษ์สถาบันหลักของชาติซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยนายทหารนอกประจำการพร้อมด้วยครอบครัวในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงจำนวน หกสิบ คนนำทีมงานโดยพันเอกพิเศษบังเอิญถนอมทองประธานชมรมรบพิเศษพลร่มป่าหวายและคณะ กำหนดจัดกิจกรรมทัศนศึกษาเชิงวัฒนธรรมกิจกรรมอเจ้าพาทหารเก่าเข้าชมวังณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเพื่อศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เสริมสร้างจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินและความรักชาติบ้านเมือง โดยมีนางสาวประภาพันธ์ศรีสุขผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกล่าวให้การต้อนรับพร้อมทั้งจัดวิทยากรจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาเป็นผู้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาเมื่อครั้งเมืองลพบุรีแห่งนี้เป็นราชธานีที่สองรองมาจากกรุงศรีอยุธยาจากนั้นได้พาคณะเดินเยี่ยมชมพระราชฐานชั้นในและเข้าเยี่ยมชมโบราณสถานสำคัญและร่วมสักการะพระบรมรูปของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่คณะผู้ทัศนศึกษาเป็นอย่างมาก ต่อด้วยการรำในเพลงนุ่งโจมห่มสไบแต่งไทยเที่ยวงานวังเพื่อเป็นการร่วมโปรโมทงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจำนวน สิบ วัน สิบ คืนโดยจังหวัดลพบุรีเปิดให้ชมฟรีตลอดงานซึ่งในวันนี้เมื่อช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาเป็นการจัดงานแถลงข่าวจากผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในเรื่องของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วย
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
แต่งตัวตามประเพณี
แต่งตัวตามประเพณี
ท่องเที่ยวราตรีวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยไปเที่ยวกันเอ่ย ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แต่กลางปั้นกลมไปเชิดชูทั่วโลกรับรู้งานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยเราไปเที่ยวกันเอ่ยยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต ยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต
เราโมตานีเขามีของโจ
แต่งชุดไทยพาใจสุขโขเที่ยวงานใหญ่โตงานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราพร้อมเพรียงใจแต่งไทยทั้งเมือง